เม็ดทราย นับไม่ถ้วน จำนวนทราย คนทั้งหลายนับไม่ถ้วนในคุณค่า คนจะแกร่งก็เพราะผ่านกาลเวลา คนจะกล้าก็ต้องผ่านความอดทน ธรรมะสวัสดีพี่น้องกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ วันนี้ช่วงบ่ายๆนะครับ ก็มาพบกับผมสุรพัฒน์มีดหมอที่ ช่องเผยแพร่วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์นะครับ ก็ตามพันธสัญญานะครับ ด้วยเจตนารมณ์เจตนาหลัก ก็ขอเป็นสื่อกลางในการเผยแพร่ บารมีของครูบาอาจารย์เพื่อให้สืบทอดต่อไป ตราบชั่วนิรันดร์ นะครับ เอาละวันนี้ผมก็ได้มีโอกาสนำ มีดของหลวงพ่อเดิมนะครับ ถึง ถือว่าเป็น พระเกจิ อมตะเถราจารย์นะครับ ที่ มีพระเวทมนต์คาถาที่โด่งดัง มากๆนะครับ เป็นที่ประจักษ์ แก่สายตา กับพี่น้องทุกท่านมาอย่างยาวนาน นะครับ ที่ให้ความรักความเคารพความนับถือกับบารมีของหลวงพ่อนะครับ ก็ถือว่าตามวิถีธรรมนะครับ เมื่อเรามาสัมผัสแล้วก็ มีความสุขนะครับ มีความ สบายใจนะครับ คนเราเมื่อ เรามีความสุขจากภายในแล้วมันก็จะสื่อออกมาทางภายนอกนะครับ ทำให้เรายิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ นี่แหละเขาเรียกว่า วิถีธรรมที่เราจะเดินตาม บารมีของครูบาอาจารย์ นะครับ วันนี้ผมจึงได้มีโอกาสนำมีด ขนาดความยาว แปด นิ้วนะครับ เป็นด้ามงาฝักไม้ นะครับ มารีวิวให้ทุกท่านได้ชม ได้สัมผัสได้เห็นกันอย่างต่อเนื่องนะครับเนี่ย นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตให้ ทุกท่านได้ชม ฝักมีดก่อนนะครับ เนี่ยผมก็จะเน้นปรับมุมกล้องให้พี่น้องได้เห็นกันชัดๆเลยนะครับ ความคลาสสิกความสวยงาม ศิลปะในการ สร้างมีดนะครับ ถือว่ามีความสวยงามมากๆเลย นะครับ แหมรัดมีด นะครับ เนี่ยชัดเจนมากนะครับ พี่น้องท่านใดถ้า มีโอกาสเข้ามาชม หรือว่าศึกษา นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ก็ถือว่าโชคดีมากๆนะครับ ที่ได้มาพบเจอมีดที่มีความสวยงามคลาสสิกมีเสน่ห์นะครับเนี่ย ฝักก็เป็นไม้พยุงที่มีความแห้งมากๆเลยนะครับ นี่ใยไม้เนื้อของไม้ก็จะเห็นชัดเจน นะครับ แล้วก็ แหม ก็ถือว่า เป็นแหมที่มีความสวยงามนะครับแหมทางพยุหคีรีนะครับส่วนมากก็จะเป็นร้านเงินร้านทองแถวพยุหะนะครับสมัยก่อนก็มี พี่น้องชาวจีนที่อพยพเข้ามานะครับมีช่างฝีมือดีมากๆเลย นะครับแล้วก็ได้ไปทำแหมมีดถวายให้กับหลวงพ่อเดิมนะครับ นะครับถือว่าคลาสสิกโบราณมากๆนะครับ เนี่ยเก่าในเก่านอกนะครับ ชัดเจนมากนะครับ นี่เป็นส่วนของปักนะครับเดี๋ยวขออนุญาตวางไว้จะให้พี่น้องได้ชม ส่วนของตัวมีดเลยนะครับ นะครับ ศิลปะการตีมีดของช่างสอน นะครับ ถือว่า เป็นหนึ่งในห้าช่างนะครับที่ได้ รับรางวัล ในการประกวดตีมีดของหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่ สวยงามมากๆนะครับ ช่างสอนนี้ก็ ถือว่าผม หลงไหลนะครับในฝีมือของช่างสอนมากๆเลย ดูเมื่อไหร่ก็ สวยงามนะครับไม่รู้จักเบื่อเลย นะครับ ก็เป็นอันว่าในแต่ละแฟนคลับของแต่ละช่างก็จะไม่เหมือนกัน นะครับแต่ผมเนี่ย ช่างสอนนี้ถือว่า ประทับใจผมนะครับเมื่อได้เห็นโดยเฉพาะนาคเกี้ยวหรือว่านาคสมพงษ์นะครับนี่แหละ สวยงามนะครับคาบไข่ บนใบมีด เหล็กก็ถือว่าเป็นโลหะ โบราณนะครับคลาสสิกมากๆนี่ยันก็ชัดเจนนะครับ เป็นยัน ตุ๊กตาแล้วก็มีตัวอุณาโลมนะครับ เนี่ยพระคาถาชัดเจน หางก็ตวัดมีความสวยงามมากๆนะครับ นะครับก็จะเน้นให้พี่น้องได้เห็นกัน ได้สัมผัสด้วยสายตาของท่านเองให้มากที่สุดนะครับ ผมก็ถือว่า นำสิ่งดีๆมาแชร์ประสบการณ์ให้ พี่น้องได้สัมผัสได้เห็นกันนะครับ เพราะนั้นการดูมีดแท้ การพิจารณานะครับ สายตาของท่านต้องถือว่าต้องแหลมคม นะครับท่านต้อง ดูบ่อยสัมผัสบ่อยมีการเปรียบเทียบนะครับคาบไข่ความเป็นธรรมชาติอย่างไร นะครับนี่แล้วก็มี อิติปิโส เรือนเตี้ยนะครับหรือว่ามงอิติปิโสมงกุฎพระพุทธเจ้านะครับอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอินะครับเดินหน้าและถอยหลังนะครับนี่ชัดเจน นะครับแล้วก็ที่โคนมีดนะครับ ก็เป็นยัน พระเจ้าอมโลกหรือว่า ยันนโมพุทธายะยันพระเจ้าห้าพระองค์ของหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่ นะครับสะโพกมีดหรือว่ากันมีดก็แน่นนะครับ ไม่มีร่องรอยของการสั่นคลอนเลยนะครับ คลาสสิกมากๆ นะครับแล้วก็งาชำเป็นลำเทียน นะครับมีดเล่มนี้ก็ถือว่าประวัติความเป็นมาก็ดีมากๆนะครับ การเก็บรักษา นะครับก็ดี เพราะว่าสภาพมีดนี่ก็ถือว่ากริบมากๆเลยนะครับ พี่น้องท่านใดสนใจนะครับก็ โดยเฉพาะนักสะสมวัตถุมงคลผมว่าไม่ไม่น่าจะควรพลาดนะครับ เล่มนี้ นะครับก็ท่านใดมีราคาแบ่งปันในใจก็ ลงมานะครับหรือโทรเข้ามาที่เบอร์โทรศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า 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 หนึ่ง เก้า แปด สาม นะครับก็ ยินดีนะครับ เมื่อบันทึกเบอร์ไลน์เบอร์โทรนี้นะครับไลน์ก็จะเด้งขึ้นทันทีก็จะสะดวกในการติดต่อกันนะครับ สวยงามนะครับเล่มนี้ นะครับเน้นให้ทุกท่านได้ชมได้เห็นกันชัดๆนะครับบารมีของหลวงพ่อเดิม เทพพระเจ้าแห่งเมืองสี่แควนะครับ นี่แหละเทพที่ ให้ความสุขความเจริญ แก่พระพุทธศาสนาไม่ว่าจะด้านการศึกษาถาวรวัตถุต่างๆนะครับ เนี่ยหลวงพ่อท่านได้ทุ่มเททั้งแรงกายและแรงใจนะครับ เพื่อให้อนาคตกับลูกหลานของเรา นะครับ เอาละพี่น้องทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ไม่ขอรบกวนเวลา พี่น้องมากนะครับ ก็ประมาณสิบกว่านาทีนะครับก็ประมาณนี้เพราะว่า บางทีบางท่านเนาะความจำหรือการฟังเยอะก็อาจจะไม่เข้าใจนะครับผมก็จึงเน้น ซูมผ่านหน้ากล้องให้ท่านมองผ่านด้วยสายตาของท่านเองดีกว่านะครับจะได้เห็นจะได้ พิจารณา นะครับ นี่แหละก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องแฟนคลับหรือว่า เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตามผมมาโดยตลอดนะครับกดคอมเมนต์ให้กำลังใจ นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆสำหรับผมแล้วก็ ด้วยความรักความปรารถนาดีความจริงใจนะครับความซื่อสัตย์เป็นกัลยาณมิตรซึ่งกันและกัน นะครับก็จะนำสิ่งดีๆมารีวิวให้ พี่น้องได้ชมได้สัมผัสกันอย่างต่อเนื่องนะครับ เอาละครับวันนี้ก็ถือว่าสมควรแก่เวลานะครับ ก็ขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ท้ายสุดสุดท้าย นะครับก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ ทุกท่านนะครับจงปกปักรักษาให้พี่น้องจงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดทำสิ่งใดถ้าไม่ขัดต่อศีลธรรมแล้ว ก็ขอให้ประสบความสำเร็จ พลันสำเร็จ พลันสำเร็จสมความปรารถนาจงทุกประการเทอญ ผมสุรพัฒน์มิ่นหมอก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ